ขายเปิดเองหั้นนะจะจะขายจะอัดก็แล้วแต่มันมันจังบ่บ่แตะต้องกัน
บ่ลวงที่กันเนาะ
ก็บ่ถึงขั้นว่าบ่ลวงแต่คือความหมายก็คือว่า
ขอบเขต
เจ้าขายไปหันไปนี่ก็มันมันบ่แตะต้องคนอื่น
เออ เออคือว่า
สมมุติเจ้าบ่อยากอัดก็เรื่องของเจ้า
มันเป็น เออหัวของของของเขาเองเด้เนาะ
แม่น
อ่า
นะ
อืม
แต่ว่าคือในเรื่องในคงราคานี่ฮู้ชัดเจนแล้วแม่นบ่
เด้นี่บอกเพิ่นเลยเด้
เท่าใดก็
อ่าเพิ่นว่าถ้าว่าสิบห้าคูณยี่สิบน่ะหกหมื่นอ่าถ้าว่า
อืม
สิบคูณสิบห้านี่ยังบ่ทันได้เว้านะตัวนี้
เออยังบ่ทันได้ว่า
เออตัวนี้นะ
อ๋อ
ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
แต่ว่างบมีแล้วบ่แซน
ฮะ
มีแล้วบ่
แต่ยังบ่ทันได้มีเลย
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเนาะทางเฮาก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าไปเบิ่งที่ดิน ให้สิ่งเพิ่นพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิขายเท่าใดราคาเท่าใดพี่น้องเอ้ยก็สิไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะทางที่ดินเพิ่นไปเบิ่งเลยพี่น้องป้าทำมีแต่ยูทูบเบอร์เลยพี่น้อง ทางที่ดินบ้านไอซิง <laughs> กับเจ้าของที่ดินนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นสิขายให้ว่าแบบใดพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเลยก็ถือว่าไปเบิ่งที่ดินนะพี่น้องเนาะเมื่อก่อนเราอยู่นั่นแหละกระต๊อบนั่นแหละพี่น้องเนาะเราอยู่แล้วก็เจ้าของดินเขาก็มาแล้วพี่น้องเนาะเที่ยวไปเที่ยวมา ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเลยเนาะที่ดินที่ดอนให้คอยขึ้นน้ำแน่บ่แม่นแท้ก็บ่ได้อยากให้ขึ้นนะดีได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยทางเข้าอืม <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น
เจ้ากับเจ้าพบก็ไปเจ้าข้างหลัง
อันนี้ว่าแกป้ายนะ
นี่ว่าแกไป อันนี้เก๊กเก๊กเพิ่น
แกกระดูมน้ำนี่
เลยสบายดี
โดยสบายดี
ไกลเติบอยู่ไกลเติบอยู่เนาะ
ป้าเถาไก่นี่ป่ะนี่
ไกลเติบอยู่ จามเบิ่งไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่
เป็นได เท่าไรแหละถนน เท่าไร
อ๋อทางมันก็สะดวกสบายอยู่เนาะไปนี่นะ
เนาะ
ก็รอว่ารถล้อเขาได้เนาะ
พอยามรถเฮาสิมาได้บ่ยาม
ได้เพราะมันบ่ได้ล่ม
มันเป็นดินชายมั้ง
เป็นดินทรายแต่ก็ถ้ามีน้ำอยู่ซิ
อืม
มันบ่ล่ม
มันก็น้ำขังเนาะ
เออน้ำขัง
อืม
ทางไหลห้อย นี่เด้นี่แจหัวเด้
อ๋อ
วิดหัว
วิธีอันนี้
มาแต่เช้าบ่จ้ะ มาแต่เช้า
นะมาแป๊บเดียวจังจังจะมาพอดีถ่ายคลิปแล้ว
หาก็มาเป็นครั้งแรกได้นี่
ครั้งแรก
แม่นบ่ บ่มามื้อแรก
เขาปลูกหมูน้ำบ่นี่นะ
เนาะ
โอ้ หมูก็มีคาโลคาเลใช่หมูสวนน้อย
ของเจ้าป่ะ
ลองไหม
เรื่องของเจ้าเลยที่รักเนาะ
ไปเติมแล้วเนาะ
<laughs>
ได้อ้อย
อืม เขาปลูกหลาย
ส่วนโรงงานแบบ มีของเราเอง
โอ้แห่งเดือกกูเก่าบาดนี้เนาะ
ป้าตัวไกลเติบพี่น้อง
ไกลอย่างแล้ว
รวมๆกับประมาณสองลักกูยักษ์นี่
ไม่เห็น
เพราะมันก็อีกแบบนึงก็
ทางเข้ามานี่ก็ประมาณ ห้าร้อยเมตร
มันมันผู้ดีนั่นเลยหนึ่งมาเป็นหยังคือว่าซั่นหนึ่งมาทีมงานเฮามาหลายเลย อ่า เขาเจ้าอันน่ะชาวบ้านเนาะเขาเจ้าจึงบ่ตื่นน่ะนะ หาอยู่แคมทางนี่เนาะแม่นย้อนมันนี่บ่ได้ฮะ
อืม
นี่แค่นี้ได้ล่ะ
ไม่เห็น
เด้นี่
โอ้
ว่า
โอ้
ตัวนี้บ่ นี่ก็มาฮอดแล้วถือว่าทางเข้ามาก็ฮอดอยู่เนาะ
นี่คะแนนเห็นอยู่ทางน่ะนะ
แม่นแม่น ได้อยู่เนาะ
สองสามร้อยเมตรนี่แหละ
แต่กระบัวนั่นไปได้นี่
สองสามร้อยเมตร
เอาแต่ค่าของน้อยนี่นั่นนี้ ไปพูด เออคือว่าคันว่าที่มาเลยก็ไปกับมันเช้า
เป็นเช้าบ่
อ๋อ
เพราะว่าเขาไปผู้มันตกพุ่นฮอดเช้าหานะก็จะว่า
อืม
โอ้สหาเมตรบ่
เออแต่ว่าไปพูดว่าเขาว่าเอาเช้าก็ถือว่าที่มานี่นี่แหละเขาพุ่นฮอดฮอดเช้านะ
อืม
เป็นน้อยอันนี้
มันจะกินหนามาพี่เลยนี่เนาะ
แม่นที่มาทางนี้
ทางคือตอนนี้มันเป็นทางอันนั้นเด้
สิบห้าที่ที่แต่เข้าไปเช้าเนาะ
เออเลิกเข้าไปเลยเช้าที่มาทางทางหน้าซอย
อ๋อลึกไปห้องพุ่นน่ะสาว
แม่น
เออ
ก็คือตามเจ้าเสนอ
พ่วง
อืม
สมมติว่าเออถ้า
พ่วงพ่วงสิบห้ายาวเท่าเมตร
เพราะมันก็ผู้ดีงามนี่จะมีอ่ะนะ
ปลูกบ้านได้
เออ
คำอยากบ่ให้อยากให้มันยาวก็สิยากไปซัง
แม่สมมติว่าสิบห้าคูณเศร้านี่มันผู้ดีงาม
ก็บ่อยากให้มันยาวก็เอา ก็ เอาแบบ
สิบห้าคูณสิบห้า
สิบห้าคูณสิบห้าเนาะ
สิบห้าคูณสิบห้ารู้แล้ว
บ่แล้วมันก็
ว่าไปแบบนี้ก็ได้เนาะ
เออ
อ่ามันต้องมันต้องเศร้านี่แหละมันแบบนี้ก็ได้มัน
อืม
พอจะได้หนาหนาเฮือนครัว
จะผู้ดีมัน
หน้า
แม่น
เลย
บ้านเนาะ
แม่นแม่นก็ว่ามุนทวนหลายมันก็
บางทีมันแบบเลี่ยม
อ่าคือว่าให้กินมันก็กินแต่เลยนะมันให้มันยาวหน่อยนึง
อืม
เอาไงสมมติว่าถ้าว่าออกเป็นสมาชิกของเพิ่นแล้วเนาะเจ้าก็ต้องได้เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังคักแน่เนาะ
อืมเฮาสิอ้อมเอาเฉพาะที่เฮางั้นเนาะ
เออ
เออก็
เออแล้วสมมุติประตูอิหยังก็เจ้าขายเปิดเองขนาดจะจะขายยังอัดก็แล้วแต่มันมันจังบ่ บ่ได้ต้องกัน
บ่ลงที่กันเนาะ
ก็บ่ถึงขั้นว่าบ่ลวงแต่คือความหมายก็คือว่า
เออ
เฮ็ด
เจ้าใครไปหันไปนี่ก็มันมันบ่แต่ต้องคนอื่น
เออ เออคือว่า
สมมุติเจ้าบ่อยากอัดก็เรื่องของเจ้า
มันเป็น เออหัวของของเขาเองนี่เนาะ
เนาะ แม่น
อ่า
นะ
อืม
แต่ว่าคือในเรื่องในคุณค่านี่ฮู้ชัดเจนแล้วแม่นบ่
เด้นี่บอกเพิ่นเลยเด้
เท่าใดก็
อ่าเพิ่นว่าถ้าว่าสิบห้าคูณยี่สิบน่ะหกหมื่น อ่า
อืม
ถ้าว่าสิบคูณสิบห้านี่ยังบ่ทันได้เว้าว่าซั่นตัวนี้
เออยังบ่ทันได้ว่า
เออตัวนี้นะ
อ๋อ
ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
แต่ว่างบมีแล้วว่าแซน
ฮะ
มีแล้วบ่
แต่ยังบ่ทันได้มีเลยก็ เนาะผมก็หลายข้องอยู่นะเนาะก็ช่วยกันได้แล้วเนาะอย่าพูดเนาะ
เออนี่หันคือถามทั้งพอแล้วเพื่อมีทางผู้หลักผู้ใหญ่อยากซอย
อ่า อ่า
อืม
คือสิบห้าคูณเศร้านี่หกหมื่นบาท
ถือว่า แม่น
แมน
ถือว่าเอาข้อมูลขึ้นไปเสนอทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
โดย
เลย
สิบห้าคูณ
และเพิ่นสิชดเชยถ้าแห้งเพิ่นได้ซำใดก็อิงตามอันนั้นนะ
สิบห้าคูณยี่สิบ
สิบห้าคูณเก้านี่หกหมื่นบาท
สิบห้าคูณสาว หกหมื่น
เนาะ
เลยแต่ตอนนี้ค่ะ ยังบ่มีเกิดนี่คือเฮาอยากรู้ว่าพวกเรานี่สิขายให้ประมาณเท่าไหร่เผื่อมีทาง
อืม แมน
แท้บ่เนาะ
ผู้ใหญ่ เฮาก็เว้าบ่ได้บางทีทางบ่จิตบ่แสนเนาะนี่แหละหลายๆคนเนาะผู้ใด
อ่า หลายคนจะได้เนาะผู้นั้น
อืม
ผู้ละพันผู้ละสองเนาะ
ทางไหนก็แล้วแต่พี่น้องที่ว่าเออทางนั้นทางนี้สมช่วยกันผู้เล็กผู้น้อยเข้ามานะ
ทางผู้ใหญ่เพิ่น แบบเชื่อใจทางไหนได้ก็เพิ่นฝากมาช่วยสมทบ
อืม
อ่า
กัน ไปสิว่าจากใดหั้นนะ
คือ แม่น มันคือผู้ใหญ่เพิ่นเตือนเพิ่นให้ถามมาเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ
แม่
อ่าช่วยได้ส่ำไรแม่นบ่ได้เนาะอ่าเพื่อก็ตามกำลังเพิ่นแม่นบ่ได้เนาะแต่ว่า
เลย ต้องถามทางอันดาบ่บ่สิงเพิ่นบัดนี้เนาะ
บ่เนาะ
อ่า
ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยได้นี่ อยู่ได้บ่เพิ่น
อยู่ได้
อยู่ได้อยู่แล้ว
อยู่ได้โอ้
ของพื้นฐานมันอยู่ในนี่ <laughs> จะอยู่ใช้กันได้หมด
เออมัก
มักเนาะ
อืม
ระหว่างป้ากับบ้านเลือกตัวใด เลือก
มาแล้ว
<laughs> อ่า
โอ
หมัก้ป่า
คือว่าคนเคยอยู่ป่าอีกเนาะก็ยังมัก
เคยอยู่ป่าเนาะ
อืม
บรรยากาศนี่คือเก่า
แม่นแม่น
ก็ว่ามันอิสระเด้เนาะ
มันสงบเนาะเออ
อืม
บ่บ่ กระตุกกระเทือนบ้านเมือง
เออเราก็มักอยู่ที่คือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาจะไปหาในบ้านแล้วก็
อืม
<laughs> มักไปที่ว่าเด้อ
สมมุติอยู่ในบ้านเจ้าก็ซื้อบ่ได้กันว่าง่ายๆว่าคันลอกหนึงอย่างต่ำมันก็ตกอยู่แสนกว่าขึ้นเมื่อ
แม่น
เนาะ
อืม
ถ้าอยู่
เออมัน
คันเขา
ใน
จะเพ
สิแบ่งให้จังน้อยคือค่อยว่าแล้วมันเป็นเป็นดินบอสคันแบ่ง
ทาง
อื
นั่นนะเพราะว่า
ม
อืม
พื้นที่ของในบ้าน
บ่หัก
ที่ไว้แต่ดินมันสิบ่
มันมันก็บ่กว้าง
อืม
ได้
สำหรับเราแชร์การอยู่นี่ก็ถือว่าเหมาะอยู่นะโอเคอยู่
บ่เพราะว่าทางนี่ก็บ่ไกลปานใดเนาะ
อ่า
อะไรเนาะ
กับทางฮอดอีก
แล้วก็มันสะดวก
เพราะว่าถ้าถ้าเราอยู่ในนี่เราก็อาศัย เผาอ้อยให้เขา
เออ
มีรายได้อีกเนาะ
เออมีรายได้
แม่น
ได้อีก
เสริมนะ
เผาอ้อยตัดอ้อยเพิ่นขึ้นบัดรับจ้างตัดอ้อยอีกเนาะ
เพราะสมมติว่าอันนี้
ตัดเอาอีก
เออ
ถ้าเรามีที่วิทางของเราแล้วเนาะเออน้ำ
อืม
เออ
ในเราก็ทางได้เนาะเดี๋ยวนี้มันบ่ได้
ได้ได้
มันก็สะดวกของเราบัดนี้
น้ำอยู่พี่มันใครกว่าอยู่บ้านน้องสะ
เทียงพ่ออยู่ไส
เด้
เทียงบ่นี่
เพียงบ่น่ะ
เออ
เถียงเฮือนนี่แหละเอาอยู่หน้าก็เอิ้น
เสียงเฮือน
อยู่
เถียง
น่ะบ่เทียงได้นี่
โอ้โห
โอ
เนาะถ้าเพื่อนที่
้
เสียงทำนี่
ชำไร
เฮือนได้บัดนี้ช้ำได้บัดนี้
เที่ยง
เฮือนบ่ทันมีเหตุเถียงก่อน
เนาะพี่น้อง อันนี้เสียง
ป่าเถียง
เที่ยง
เพิ่น
มันแม่
เทียงสองสามชั้น
โอ้
เฮือน
เฮ้ยว่าไงว่าไงแม่
เฮือนก็บ่ทันมีก็ว่าบ่ทันแล้ว
โอ
อันนั้นเถียง้ชื่อเนาะนี่น่ะเฮือน
เที่ยง
ไปกันเฮ็ดเฮือนนี่ อ๋อทุ
จ้ะเทียงยังเงินเป็นดินแหละเนาะ
เถียงประมาณ
เที่ยงเที่ยงนะพี่น้องนี่นะ
กะสำหรับ
อืม
เอาอยู่หน้าเลยเป็นเอิ้นเทียงไม่เพิ่นเอิ้นเฮือนเอิ้น
ที่กงคือเฮากะ
โอ
เฮือนอะไรอยู่บ้าน
้
อ๋อ
อยู่เถียงประจำเนาะโอ
แต่ก็อ้ยู่ที่
สบายเนาะทางเข้ากันสะดวกสบาย
ก็เฮากะให้มันให้มันบิ๊กก็ได้บ่
อืมนี่แหละพี่น้อง
เพิ่นว่าให้ซิกขึ้นมาเท่านี้ก็ได้เพิ่นว่าซิกขึ้นทางเทิง
เบิ่งเทิงพี่เนาะ
เป็นโศกเนาะ
นี่ แม่น
อืม
บ่มันบ่ได้ฮอดได้
ฮะ
บ่ฮอดพุ่นบ่
ดินมันบ่ได้ฮอดพูนอันนั้นอัน
อ๋อ
อันชาวเมตรนั่น
สามเมตรบ่ฮอดบ่พุ่นฮอดฮอดฮอดน้องเนาะ
บ่ฮอด
ฮอดน้องนี่แหละจัง
เออฮอดบ่ต้นจิกน้อย
ประมาณประมาณ
อะไรกัน
นี่นะ
ที่นองเนาะ
อยู่ในขอบเขตตัวนี้บ่ขอบเขตมองต้นไม้สองต้นนี่เนาะ
แม่นแม่น เออเพราะว่า
อ่า
เฮาบ่อยากให้สมมุติว่าเกิดว่าสุเจ้าเฮ็ดไว้เนาะแล้วก็บ่ให้มันแตะต้องกับอ้อยเขาเพราะว่าคือเฮามันสัญญากับเขากับพี่สิมาเบิดนะเกิดว่าทั้งนี้ปุ๊บปั๊บอยากเฮ็ดเนาะแล้วเฮาเฮาแหละบ่อยากให้มันเกะกะกับเขา
มีแต่เอามาพี่เนาะเอามาถ่ายนี่
แม่น
อันนี้คือว่าเผื่อไว้เนาะ
เออ
ถูกต้องทั้งสองฝ่าย
อ
เอากับมอยมันืใกล้ปาน
ม
มี
ใดเนาะ
เออเออ
ยำมาพี่นิดนึงอ่ะนะอยู่ในขอบเขตตัวนี้นะ
ถือว่าเฮาเอาอยู่ในขอบของอ้อยนะ
อ่าขอบของขอบของอ้อยนี้
เออแล้วมาพี่
อ่า
มันตกเท่าใดในเท่าใดเม็ดของมันก็อยู่ในหันละ
อืม
ตัวนี้แดนได้เป็นพอ
แม่นแม่น
แล้วก็พอดพุ่นเนาะทาง
อันนี้คือหนทาง
อ่า โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถือว่าเฮาย่วยกันได้นะในลักษณะว่าเออถ้าว่าเฮาปลุกเนี่ยเนาะถือว่าทางแคบเนาะเฮาสิยับเขาเฮาก็หนต้นนั้นเขาให้นะความหมายนะเฮาเฮาบ่ได้
ดินมันก็งามอยู่ เฮาจังหวัดเทศครับตัวเลย
อืม
มีดินจำกัดในดินของเฮาเบิด
ได้
อืมอืมอืม
บ่หลายก็ได้แบ่งปันกันอยู่นี่แหละ
บ่ได้แบ่งไปกัน
อืมอืม
ขนาดว่าโบราณชีพไม่ได้กันแน่
โอ้ไปเบิ่งเทียงแล้วข่อยก็ยังยากอ่ะ
เอาเทียงซื่อๆบ่ได้มีเฮือนมีแต่เทียง
เนาะ
เพื่อนอยู่ในบ้านได้พอ
ยังบ่ได้เฮ็ดแต่มีแต่ดินอ้ยู่ในบ้านก็ได้บ่ได้เฮ็ด
โอ
คือทางพ่อได้นอน
อืม
มีดินในบ้านอีกบัดนี้
อยู่นี่เลยบ่ นอนนาเนาะ
เดี๋ยวเนาะมาหากินที่ลาวพี่
เถียง
โอ้
น้อง
พ่อหาแตะ
ยมาหานี่ก็เบิ่ง
ว่าหยอกกันหัวกันพี่
กี้แล้ว
เบิ่งในการรถขี่ก็ยัง
น้อง
เอาพาพี่ก็ได้เอาสิกันอยู่แค่พอแล้ว
ขาดจนหมดเลย มาหาได้ได้
เอาไว้คอยคอยถ่ายรูปไว้ก่อนยืนเรียงกันด้วย
ยืนใส่กันด้วย
อ่าถ่ายรูปอ่า
เอา
เด้ออ่าหนึ่งสองสามโอเคอ่า
ไป
เบิ่งเจ้าได้หรือบ่
เป็นดาราเลยได้สิเสียแต่ผมเจ้านี่แหละ
เออ
สัญลักษณ์
จะจะมีบีพวกบีบ่ฮะฮะจะมีบีผมเลยบ่
ยังยัง
บียังบ่มี
<laughs> มีกันแล้วไหม
ได้อยู่มาผมวานนี่
โย กันบ่อันนั้นก็ให้เพิ่นพาไปตัดห่านนี่กันนั้นน่ะก็ได้
ตัดได้บ่
ตัดบ่
ตัดอยู่บ่ผม
แต่ว่าเจ้าตัดเจ้ากะเจ้า
อนามัยมันสะอาดนี่แล้ว
อ่าเจ้าเฮ็ดตัดสินใจเองเจ้าเองเด้อมิแต่ว่าเจ้าสิตัดหรือบ่ตัดก็ได้เจ้าแต่ว่า
เออ กันว่าเจ้าอยากตัดเลย
หา เอฟ ซีน่ะเรียกร้องมาหลายอยากให้ตัดตอนนี้น่ะ
อ่า
โดย
อ่า เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายอยากให้ตัดผมจังสะอาดสะอ้างสินะ
มันรอกว่าเก่านะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
เลยให้ห่านเขาตัด จบเจือแล้วมาสะมายังมันก็สินั่นกว่านี้แต่ว่า
ห่วยมาเฮาบ่จื้อบ่แล้วเนาะ
แม่นแหละ
ว่าว่าสิงไปใช้บ่ได้เนาะ
ตัดแท้ออกหนวดเนียดหมดนะก็บ่ให้ยังให้มันสะอาดเพิ่น
ก็นี่ก็ขึ้น
ให้เรานอนคืนก่อนก็ได้
ผู้มาเบิ่งมันก็ใครแน่
ก็ก็แล้วแต่เราเองอะนะเฮาก็บ่ได้บังคับเนาะแล้วแต่
โดยพิจารณาเบิ่งก่อน
อ่าให้เราให้เราตัดสินใจเองเราอะนะ
อืม
อืม
พี่น้องเอ้ย อ่าเอาถือว่าฮู้แล้ววันนี้เนาะข้อมูลเรื่อง
โดย
เรื่องที่เรื่องทางพี่น้องเอ้ยก็ขอบมุกขอบใจทางพ่อเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวเฮาจังจังว่ากันบัดนี้เนาะเป็นอะไรเรื่องราวเป็นอะไรก็จังสิ
เงินได้เท่าไรเขาจะได้
เฮาจังสิแจ้งอีกบัดนี้
แยกอีก
อ่าตอนนี้เฮาก็ยังเว้าหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ว่าไผมีเท่าไรเท่าไรเนาะช่วยกัน
เฮาก็ได้ฮู้ได้ว่าอ่าที่ราคาเท่าไหร่นะ
อืมแต่ว่าเอาข้อมูลเบื้องต้น
ตอนนั้นแบบนี้ แมนแมนประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยถือว่าฮู้แล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมก็ประมาณนั้นแหละบัดนี้ก็สิได้ย่างกลับเด้อเฮาบัดนี้เนาะ
<laughs> ไกลเติบเลยเนาะ
ฮู้ข้อมูลเลยเด้
ย่างกันแล้วเรารถอยู่พุ่นเนาะพ่อเนาะ
ก็ก็ก็ย่างกันรถกระบะ
ย่างกลับคืนอีกเด้อบัดนี้
<laughs> คนตัวอย่างดิ
โดย
เอาไปไปไปเนาะ
มีแต่บ่แอนผู้เดียวเนาะสบายเนาะ
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพ่อเด้
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยก็ฮู้ราคา
อเนาะโดยที่มาวันนี้
เออเดี๋ยว
ฮู้ราคาเรื่องดินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นที่คร่าวๆแล้วนะพี่น้องเนาะก็คือ
อ่า
เอาว่าเกิดว่าผู้ใหญ่เพิ่น
นี่แหละพี่น้องดินเพิ่น
หมื่นบาทนะพี่น้องเนาะ
สิบห้าคูณสาว
คุณค่าหกหมื่นบาท
อืม
ถาม
หกหมื่น
เพิ่นอีกเทื่อนึง
หกหมื่นเนาะ
สิบห้าคูณสาวหกหมื่นบาทก็ถือว่า
ก็ถือว่า แพงแพงอยู่ได้พี่น้องเลย
แพงแพง
ในพังนี่ก็แพงอยู่
อืม
นี่ว่าเมีย
ก็มีแต่ว่าจะไปปรึกษาทางผู้ใหญ่เพิ่นบัดนี้เนาะพี่น้องว่า
อืม
เอ่อเพิ่นสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ลูกชายสองคนบ่นี่
อ่าเพิ่นสิตกลงเอาบ่หรือว่าจังไดเนาะถ้าว่าเพิ่นว่ามันแพงก็
ก็อีกบอกล่ะ
เอาเว้ย
ไปเบิ่งบ่ได้อีกเนาะพี่น้องแต่ว่าทางไอ้สิงเพิ่นว่า
เจ้ากะ กับน้ำพ่ออีกบ่
เออไปนำ
อยู่บ่นี้น่ะอยู่ได้
ติดต่อว่านี่ก็เห็นไปน้ำกันอีกประมาณนี่
แม่น โอ
แล้วว่าเพิ่นเลือกเพิ่น้เลือกอยู่นี่นะพี่น้องเพิ่นจะบ่เลือกอยู่
นี่
ถือว่าดินเพิ่นกว้างเราได้พี่น้องเอ้ย
ซ้ายกว่า
ถือว่าบ่ได้ปรับปรุงอย่างไรเนาะมาแต่ก็มา
ฟู
มาก็มีแต่รถให้เธอหน่อยหนึ่งหรือว่า
เบิ่งกัว
ทางหนึ่ง
เพิ่นว่าเถียงนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยขนาดเถียงนายังชำนั่นเพื่อนเพิ่นที่ชำใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเถียงนายังสองชั้นถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอืมสิบห้าคูณเศร้าพี่น้องหกหมื่นบาทก็ถือว่าแพงอยู่เลยพี่น้อง
ติดต่อพวกรถพวกเป็นนั่นนั่นเขาหารถมาจกดินแล้วขาย แต่คอยเอาเขาไปตรงนี้
อืม
นี่บรรยากาศก็ดีพอดีมา
บนเหตุโรงงาน
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มี
อืม
ตัวเขาเห็นน้องว่าจะให้มันเลิกลงไปแล้วมัน
หยังหลายเนาะทางเฮาก็บ่ขอ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะเฮาก็มาเบิ่งที่ดินของไอซิ่งเพิ่นพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะก็รอรุ่นนำวันต่อไปพี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังบ่ได้ซื้อดอกแค่ว่ามาดูไว้ก่อนมาแจ้งให้ผู้ใหญ่เพิ่นทราบหรือว่าอย่างนี้แหละพี่น้องให้
เอาระดับ
เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องสิบห้าคูณยี่สิบก็ถือว่า หกหมื่น บาทแพงบ่ก็แพงเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมากันหกหมื่นเนาะ
เอาเว้ากันอีกเทื่อนึงเนาะเนาะพ่อเนาะ
อื
เว้าคนเฮา
มนี่แหละพี่น้อง
คำเดียวเราอะน้ำก็ยังกินได้ได้
นี่แหละพี่น้อง
จอกเราอะต้องมาเว้าบ่ต้องร้องกันอีกเทื่อนึงเราอะ
นี่แหละพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเอาสิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะถ้าว่าอันนั้นจะจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะทาง เอฟ ซี เนาะคลิปนี้ก็สิสวัสดีและสบายดี